สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ผมบุกมาที่นี่ครับที่บ้านท่ากลุ่มตําบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดนี่ครับวันนี้เรามาถ่ายสิ่งที่เรียกกันว่าสับรถสับรถคนเมืองตราดเขาพูดกันอย่างนี้ว่าที่นี่คือสับรถสับรถที่เห็นนี่นะครับก็พูดกันง่ายๆตรงๆว่าเจ้าของเขาเนี่ยมีทั้งหมดเป็น20กว่าไร่แต่ที่เขามาใช้ ผลิตภัณฑ์เวอร์แพลนเนี่ยเขาบอกทดลองใช้นะครับแค่ห้าไล่แต่เห็นผลและตื่นตาตื่นใจเขาเป็นไผ่ไปพบกับเขาครับท่านนี้ครับผมสวัสดีครับัีค่ะยืนอยู่ข้างๆนะครับแหมยิ้มสดชื่นสดใสนะครับตาใสเหมือนกับสับปรดนะครับผมนี่ก็คุณพี่ชื่อว่าจารึกจารึกนามสกุลครับสรรหธรรมจารึกสรรหธรรมมีชื่อเล่นไหมครับ ชื่อลึกค่ะชื่อลึกนะครับพี่ลึกครับพันธุ์ที่ปลูกสับป,ประรดที่เราปลูกเนี่ยพันธุ์อะไรครับตาราสีทองตาราสีทองรววหรือปีย่างเป็นปตัตเวียปตัตเวียน้มใช่ค่ะอ๋อตาราสีทองหรือปตัตเวียนาม <c oughs> เขาก็ว่ากันนะครับแล้วก็เป็นลักษณะว่าส่งโรงงานหรือว่ากินสดครับกินผลสดค่ะกินผลสดที่ข้างทางหรือในรถเข็นอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมครับจะเรากินเฉาะๆกินกันนะรสชาติเป็นไงครับ หวานกรอบหวานกรอบโอ้พี่ทําอาชีพการปลูกสับรดนี่มากี่ปีแล้วครับกับปลูกมาหลายปีแล้วปลูกจนเลิกปลูกแล้วมาปลูกใหม่อ๋อเลิกปลูกไปหลายครั้งแล้วเหตุผลที่เลิกปลูกเพราะอะไรครับก็พอยางโตอ๋อพอยางโตก็เลิกปลูกที่ผมผ่านเข้ามาใช่ไหมครับใช่พอยางโตก็เลิกปลูกก็คือเป็นยางแทนนะครับอ๋ออันนี้เรียกว่าปลูกไประหว่างที่ยางมีต้นเล็กอยู่นะครับแต่เราก็ได้เงินไปด้วยทุกครั้งที่ปลูกเนี่ยมันเคยมีปัญหาอะไรที่ที่ทำให้เราได้ ได้เงินน้อยอ่ะเราเคยมีปัญหาไหมว่าได้เงินน้อยเพราะอะไรลูกเล็กตาไม่พองอ๋อลูกเล็กตาไม่พองแล้วเขาไปซื้อหรือยังไงครับก็ซื้อกันซื้อราคาถูกซื้อราคาถูกดังนั้นเราจะทําให้ตาพองแล้วก็ลูกใหญ่นี่ทํำยังไงครับก็ฉีดปุ๋ยช่วยเมื่อก่อนแล้วเราเราเมื่อก่อนเราใช้ปุ๋ยอะไรครับที่ฉีดใช้ฮอร์โมนทั่วไปตามร้านตามร้านทั่วไปนะครับแล้วตั้งแต่ใช้หน่อปลูกจนเก็บผลผลิตได้นี่มันอายุสักเท่าไหร่ครับกี่เดือนกันกี่ปี แล้วแต่ที่กาวเดือนที่ก็เป็นปีบางคงปูกนอนเล็กก็เป็นปีอ,อ๋อถ้าหน่อเล็กก็เป็นปีเก็บผลได้แต่ถ้าบางคนถ้าเขาใช้หน่อใหญ่ก็ประมาณ9เดือนตอนแรกพี่ปลูกนะนะครับยี่สิบกาไร่เนี่ยพี่ใช้ที่ว่าฮอร์โมนใช้ปุ๋ยทั่วไปที่เขาใช้กันถูกไหมครับใส่ไปตรงไหนครับใส่ไปตรงเวลาเขาใส่ปุ๋ยเขาใส่กันยังไงสับรดเนี่ยใส่ที่โคนใส่ที่โคนมันเข้าไปในกราบใบใกราบใบแล้วก็พอใส่ไปปุ๊บมันก็จะเจริญเติบโตนะครับแล้วไปใครยังไงครับ มาบอกพี่ลึกนะครับว่ามีเวอร์แพลนกับไคโตัวซานคู่หูมาสศจ,จันใครมาบอกครับอ๋อ oh, มีพี่ส้มมาแนะนําอยู่ะใครนะ <laughs> พี่ส้มอะพี่ส้ม <laughs> พอเขามาบอกเขาว่าไงครับชวนใช้คู่หูว่าม,มันดี <laughs> กอกันเลยทดลองทดลองทดลองไปกี่ไร่ครับทดลองห้าไล่ห้าไล่ห้าไล่ไลนี่หมายความว่าเราตั้งใจหรือว่าเราทดลองไปแบบถ้าเสียก็ปล่อยมันเสียห้าไร่หรือว่าเราตั้งใจว่าถ้าห้าไร่มันได้ผล เราจะใช้ทั้งหมดเลยลยี่สิบไร่ใช่ค่ะท่านลองใช้ดูก่นอนวางแตกต่างกับที่ใช้กับไม่ใช้ตอนที่ใช้นั่น่ะสับปะรดมีอายุกี่เดือนครับอ๋อเล่งไปได้เดือนลูกโผล่แดงๆก็เริ่มฉีดข้างแรกเลยค่ะหมายถึงว่าสับปะรดอายุตอนกี่เดือนแล้วครับตอนนั้นเก้าเดือนเก้าเดือนแล้วเล่งพอต้นเล่งเข้าไปเล่งเข้าไปกี่ครั้งครับฉีดกี่ครั้งครั้งเดียวก็โผล่ลูกแล้วเดือนก็ออกโผล่ลูกไวกว่าอันอื่นไหมไวกว่าที่ไวกว่า,อ,าอ๋อเหรอพอตอนนี้ฉีดแต่ยังไม่โผล่ลูกมัน ยังไม่ทันได้เดือนเ,เลยมันก็โผล่ให้เห็นนะชัดเ,ดเจนแล้วพอเก้าเดือนปุ๊บพอเราฉีดปุ๊บพอเข้าเข้าเดือนที่สิบมันโผล่ลูกพุดขึ้นมาเลยใช่เห็นชัดเลยแล้วความแตกต่างหลังจากนั้นเราพ่นอีกไหมก็พ่นทุกเดือนอ่ะเดือนละครั้งเดือนละครั้งใช้อัตราส่วนผสมยังไงครับก็ชุดเนี้ยพันลิตรอ่ะชุดที่พันลิตรเลยผสมได้ครบห้าไร่เลยไหมครบพบอ,อ๋อเหรอนี่ใช้ชุดนี้ห้าไร่เลยใช่หรืออีกใช้นี่ใช้แค่ครึงถังเองเนี่ยอ๋อนี่รึงถังห้าร้อย ห้าร้อยอ๋อหมายว่าห้าไล่ก็ใช้ห้าร้อยห้าร้อยลิตรอ๋อนี่ไม่ธรรมดาไม่เปลืองไงไม่เปลืองหลังจากพอมันผ่ลูกออกมาแล้วก็พ่นอีกครั้งหนึ่งความแตกต่างกับที่ไม่พ่นกับที่แปลงที่เราไม่ได้ทดลองแตกต่างแตกต่างอะไรที่มันเห็นชัดเลยนันยังไม่ได้สีคำได้สีเดือนแล้วมันกลายมันเริ่มออกตาแล้วมันออกตาคืออะไรไอ้ที่มันเป็นตาจะสุกอ่ะกลายสุกอ๋อเดี๋ยวผมก็หยิบมาสักนิดหนึ่งหลายท่านไม่เห็นผมก็ไม่เห็น คำว่าตาของสับรถก็คือไอ้นี่ใช่ไหมใช่ใช่นี่ใช่ไหมครับมันออกสีเหลืองแนวเนี่ยอ๋อี่ออกสีเหลืองแล้วถ้าสีเนี่ยตดได้แล้วก็หมายความว่าใกล้เก็บได้แล้วอันนี้ต้องต้องพ่นอีกกี่ครั้งอันนี้ไม่่นแล้วหยุดไม่พนแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วอันนี้รอตามันแล้วถ้าเราไม่พ่นในตามันเป็นยังไงไอ้ตาตัวนี้มันจะหลีมันจะไป็บานพอตามันจะหลีครับท่านแต่อันนี้พอฉีดไปพ่นไปตาเป็นไงครับตาจะพองตาพองโอ้โหตามันจะพองกรโหกใหญ่เพิ่มขึ้นตามันพองขึ้น ใหญ่ขึ้นลูกใหญ่ขึ้นน้ำหนักเป็นไงน้ำหนักก็ดีน้ำหนักดีขึ้นแล้วก็สามารถเรียกว่าเก็บได้ก่อนไอ้พวกที่เราไม่ได้ต่ก่อนกำหนดใช่ก่อนกำหนดอีกโอ้โหตาพองตาใหญ่ขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับโดยใช้พ่นไปทั้งหมดกี่ครั้งตั้งแต่9้าเดือนแล้วครั้งเดือนที่ส0บแล้วก็จะสามครั้งสาครั้งอ๋อพ่นไปอีกสามครั้งก็ได้ผลผลิตอย่างนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาเลยตราสีทองนี่เขาสีทองจริงๆนะเวลาใกล้สุกอยากจะกินซอนเนี้มีดไม่มีอะครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เอามีดละ <laughs> เดี๋ยวแงเอาเพราะว่าตาขนาดนี้เราฉีกเป็นตาตาได้นะนิยมกินกันเห็นเห็นความแตกต่างกับแบบเดิมๆแล้วรู้สึกเป็นไงก็มันก็แตกต่างกันเยอะอะเหรอเยอะประเภทแบบถ้าคะแนนเต็มสิบจากที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปผมให้คะแนนของเวอร์แพนกับคู่หูมหาสัจจรรันเนี่ยนะครับ ไอ้ไขโตัวซานเนี่ยคะแนนเท่าไหร่<ล>เต็มสิบแล้วเก้าสิบเหรอเต็มเก้าเหรอเก้าเลยเหรอโอ้แล้วอีกหนึ่งไปทําอะไรอ่ะอีกหนึ่งเคยยักไว้ก่อนยักไว้ก่อนเรียกว่ามาแล้วเข้าที่เก้าเลยนะครับท่านคะแนนเต็มสิบไม่ธรรมดาพ้นหลังจากเก้าเดือนแล้วสามครั้งตาเนี่ยนะครับจากเคยหลีๆเจ้าอื่นเขาหลีกันนี่ตาพองตาเป่งขึ้นมาเลยแล้วไม่พอน้ําหนักดีนี่จะเก็บส่งได้แล้วนะครับ เข้าเดือนที่สิองเนี่ยเข้าเดือนที่สิบเอ็เก็บได้เลยใช่ไหมโอ้พ่นไปสามครั้งก็เก็บเก็บได้แล้วท่านที่เคารพครับเกษตรกร,ร,กรที่เห็นตรงนี้นะครับก็หมายความว่านี่ทดลองห้าไร่นะต่อไปนี้จะทํายังไงครับทั้งยี่สิบไร่ที่เหลือคนทั้งหมดเลยค่ะนัะ่นนันนั่พูดสเสียงขอขอขอเสียงอีกนิดนึงขอเสียงอีกนิดหนึ่งพนหมดยี่สิบไร่เลยค่ะ พ้นหมด20ไร่ผมไม่ได้พูดเองและไม่ได้บังคับนี่เกิดจากหัวใจพี่ลึกเองเลยนะครับที่มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถเป็นครับรลดต้นทุนขึ้นไหมลดใช่ <Okay. S 1> มันลดยังไงก็ที่แรกทดลองอยู่ครึ่งหนึ่งแฟนมาเห็นบอกว่าทำไมไม่พ้นทั้งหมดเอาเลยก็เลยว่าลองทดลองดุกอนเนาะไม่กล้าพ้นหมดไงแฟนเรามาเห็น<ช>หลังจากเราแอบพ่นใช่ใช่แล้วเขาไม่รู้ เขาก็รู้เหมือนกันแต่ว่าที่แหลกเขาวกลัวมันจะระเบิดอ๋อไมนจะระเบิดมันยังไงครับมันระเบิดเนี่ยมันจะเน่าเลยอ่ะท่านได้คำนวณมันจะเน่าโอ้ท่านที่เขาลกครับวงจะระเบิดมากเกินไปที่เราเคยใช้ฮอร์โมนปกติถ้าพ่นไปปุ๊บมันระเบิดเน่าเลยข้างในออกมาแตกผลแตกระเบิดนะครับตานอกจากพองแล้วกายเป็นตาโตตาระเบิดไปเลยนะครับอันนี้แล้วก็ผลไม่สวยนะครับไม่เป็นอย่างนี้และพี่ลึกตอนนี้มั่นใจไหมครับ มั่นใจตอนนี้ซองเรามาใหม่แล้วนะซองมาใหม่แล้วเนี่ยท่านท่านที่เคารพครับซองมาใหม่แต่ขอโทษนะครับผลิตภัณฑ์นี้นะครับไม่ซองนะครับต่อให้ใหม่อย่างไรข้างในใช้ไรเหมือนเดิมเพราะว่าที่สําคัญก็คือว่าเต็มคุณค่าและที่สําคัญครับธาตุอาหารครบถ้วนถูกไหมครับฉีดกับพืชอะไรก็เรียกว่างอกงามและลดต้นทุนเราดูแล้วครั้งที่แล้วที่เราเคยใช้ฮอร์โมนนั่นอะ อันนู้นมันตกพันสี่พันห้ามันก็แล้วแต่ยาอ๋อนี่ก็ถือว่าลดต้นทุนละลดมาหน่อยๆลดมาลดมาหน่อยนึงละถือว่าลดละเมื่อมาคํานวณแล้วเรายังเหลือนีฉีดแค่ห้าร้อยเองถูกไหมถ้าฉีดซ้ําอีกก็แค่ชุดละครั้งละพันนี่ถ้าทั้งไร่พอก็ผสมทีเดียวก็ปุ๊บยี่สิบไร่ก็ยี่สิบไร่เนี่อันนี้เราห้าร้อยใช่ไหมครับเราก็เพิ่มไปอีกแค่ยี่สิบไร่ก็ใช้แค่สองขวดสองชุดถูกไหมครับยี่สิบไร่สองชุดก็ครบถ้วนพอดีพี่ลึกมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกกรรที่ปปลูสะด พันตราดสีทองพันปัตตเวียนน้ำนี่ครับอยากจะชวนมาลองใช้ดูอะ่ะเห็นผลแตกต่างดีค่ะครับ <laughs> แค่นี้เป็นคําที่หนักแน่นนะครับ <laughs> แล้วก็สวยสดงดงามมากคือการเชิญชวนเนี่ยถ้าบางคนไปอย่างชวนผมเนี่ยชวนเชนิญช,ช,ชวนเวอร์ไม่ดีพี่น้องครับต้องใช้สิครับนี่เวอร์ไม่ได้มาจากหัวใจมาจากเสียงแต่นี่เขาทําจริงนะครับแล้วที่สําคัญคือลงมือจริงแล้วก็พ่นจริงวันนี้ ผมสมภาคชูโชตนะครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาเยี่ยมที่บ้านท่ากลุ่มนะครับตำบลท่ากลุ่มนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดแห่งนี้กับไร่สับปะรดพันธุ์ปัตตเวียนําไร่สับปะรดพันธุ์ตราดสีทองวันนี้ภูมิใจจริงๆครับที่เกษตรกรลดนะครับต้นทุนเพิ่มผลผลิตและที่สําคัญสับปะรดก็เป็นสีทองทองก็จะเต็มคอในอนาคตข้างหน้าสวัสดีไปก่อนบ๊ายบายยังไม่สีเดือนวันที่สามซื้อเป็นกี่ด้4สีเดือนพี่ปาดโชว์สิครับ โอ้โหโอ้โหแน่นตึ๊บสามเดือนกว่าสามเดือนกว่านะครับยังไม่สี่เดือนเนื้อขนาดนี้แล้วแน่นนะครับรสชาติเป็นยังไงเ่ยผมขอชิมผมขอชิมเปลือกนิดนึงครับผมชิมเปลือกโอ้ยหวานขนาดเปลือกหวานยันเปลือกอ่ะโอสวยมากครับโอ้ยางนี้ไม่แตกเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ แหมอาจารย์ปากเปือยนะครับ,รบอยากอยากได้เนื้อครับท่านที่คนรบครับนี่เอาเจมทานด้วยกันสิอายระเบิดอนะไประเบิดนะ,นะครับเฮนนน้ยดูเนื้อเป็นไงอาจารย์รสชาตินะครับครับตอนนี้เนื่องจากว่ามันเขาพูดง่ายๆว่าความหวานอมเปรี้ยวนิดเดียวเปรี้ยวติดปลายลิ้นนิดเดียวแต่ถามว่านี่คือรสชาติของสับปะรดที่ถูกต้องเพราะว่าเป็นไงครับ สีผิวไปครับดูแล้วนี่มันไม่มีเคมีครับนะครับกินสดๆพี่กินสดๆเลยกลางไร่กลางสวนที่สําคัญก็คือว่าพอไม่มีเคมีเรากินสนิทใจครับนะครับที่สําคัญคือพันุผู้บริโภคก็จะได้บริโภคนะครับสับปะรดที่เป็นสับปะรดเคยไปกินตามโรงแรมในกรุงเทพครับสับปะรดมันเขาเรียกมันมันฉ่ำเกินอะคล้ายๆมันมีเคมงเคมีแล้วเขาเรียกอะไรนะมันมันระเบิดอะเนาะมันระเบิดอะแล้วก็เอาไปขายเรา มันระเบิดแล้วมันก็เหมือนเน่าๆช้ำๆช้ำๆยังไงไม่ทราบนะครับแต่อันนี้รสชาติเขาโอ้โหอาจารย์ขอขอรีวิวรสชาติอีกทีนึงครับรสชาติอะไรนําครับรสชาติเนี่ยนะครับหวานน้ำนะครับเปรี้ยวแตะปลายลิ้นนิดเดียวแต่หวานเนี่ยมันได้ตั้งแต่โคนลิ้นถึงขอบลิ้นนะฮะและไอ้ปลายลิ้นเนี่ยไปเจอเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับแต่ที่สําคัญก็คือว่าพอลิ้มรสไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกได้ถึงเอนไซม์ของมันนะครับมันทำไม่ได้กับกระทุ้งลิ้นเบาๆอ่ะ คือความเปรี้ยวของมันไม่กระทุ้งลิ้นแรงนะครับเนี่ยถ้ามีพริกกระเกืดชักนิดนะโอ้รสชาติอาจารย์ยิ่งบอกตรงๆอร่อยจริงๆ